FM นะครับ
ครับ
ครับผมอยู่กับใครบ้างเอ่ยวันนี้
ครับผมเต้เดอะสตาร์10ครับ
ครับ
อาเมนสตาร์10ครับ
ครับ
บิวเดอะสตาร์10ค่ะมุกเดอะสตาร์10ค่ะ
ครับ
เย่
กี่คนนะสี่คนเนาะ
สี่คนครับผม
ค่ะ
มีมุกเต้นะฮะอาเมนะครับ
แล้วก็น้องบิวครับผม
แล้วก็บิวนะครับโอเคนะฮะวันนี้มาเชิญชวนนะครับชาวชลบุรีไปสมัคร The Star 11 กันใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับผมอ่ะ
ครับ
ก็
ก็เริ่มเลยแล้วกันครับ
ครับ
ภาคกลางครับวันที่1ครับวันเสาร์ที่1วันอาทิตย์ที่2วันเสาร์ที่8พฤศจิกายนครับที่ศูนย์การค้าเอสพลานาดถนนรัชดากรุงเทพครับ
ครับผมอย่างใครอยู่ชลบุรีนี่ก็คือไปสมัครที่
ครับ
Esplanade ได้เลย
ได้เลยครับได้เลยครับวันเสาร์นี้วันแรกเลยครับ
นะครับ ไม่มา
อยากให้มากันมากเพราะว่ากว้างมากทั้งการรับสมัครอายุก็เพิ่มมากขึ้นตั้งแต่ปีที่แล้ว
ใช่
ครับ
ใช่ครับตั้งแต่15ถึง28เลย
ใช่
ครับ
นะครับ28ก็ยังไปได้นะ
ไปได้ครับถ้า
ไปได้
โอเค
เกิดว่าปีนี้28ก็มาได้
มาได้
ใช่
ครับ
เพราะอย่างปีที่แล้วเนี่ยมุกเจอคนที่มาสมัครตั้งแต่ปี1จนถึงปี10เลย
เดี๋ยวปี
โอ้
ได้
คือแบบมีความพยายามมาก10ปียัง
ใช่ครับนับถือความตั้งใจครับ
นะครับ <laughs> อ่ะโอเคนะครับแล้วก็ ช่วงนี้เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับทั้ง4คน
ครับผมสบายดีครับสบายดี
ครับสบายดีครับ
สบายดีครับมีผลงานอะไรให้เราได้ดูได้เห็นติดตามกันบ้างเอ่ย
ครับก็มี ครับก็ตอนนี้ที่ของเต้ก็มีเพลงครับด้วยมือของเธอครับที่ปล่อยออกมาเมื่อ
ครับ
3-4 เดือนแล้วครับผมก็ชาวชลบุรีอาจจะได้ฟังบ่อยหน่อยนะครับเพราะได้ข่าวว่าเปิดบ่อยใช่ไหมครับที่ชลบุรี
ครับ ครับ เปิดบ่อยครับเปิดบ่อยฮะ
ขอบคุณมากครับเปิดต่อไปครับ
เปิดทุก เปิดทุกนาทีเลยครับ
ได้ครับแล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีละครครับเรื่องทอฝันกับมาวินครับผม
ครับ อุ้ยจริงเหรอฮะ
จริงฮะ
ครับ
นะแล้วอย่างนี้เต้เล่นเองเลยด้วยใช่ไหมครับ
อะไรนะครับ
เต้เล่นเป็นอะไรครับ
ได้เล่นเป็นกวีครับ
กวีนึก
รับบทเป็นกวีครับเป็นเพื่อนของนางครับ
ครับ นะปกติเวอร์ชั่นก่อนนี้เป็นพี่ฟุกป่ะฮะ
เป็นพี่อี้ครับพี่อี้เอกชัยพี่อี้แทนคุณครับ
กับ อ๋อเหรอครับ
ใช่ครับ
แล้วผมอันนั้นเรื่องอะไรนะ
ทอฝันกับมาวิน
<laughs> ผมดูผิดเรื่องหรือเปล่า
อ๋อพี่ฟุกรับบทเป็นมาวินครับใช่
พี่ปุ๊กเป็นมาวิน
ใช่ป่ะฮะเออนั่นแหละผมก็ว่าอยู่ผมเคยดูตอนสมัยเด็กๆแล้วเนาะ
ตอนนั้น พระเอก ครับปี 39ครับ
โอ้
รู้เลยค่ะหนูยังไม่เกิดเลยอ่ะ
รู้ รู้รู้อายุดีเจเลยนะฮะอ่ะครับแล้วมุกครับมุกมีผลงานอะไรให้เราได้ดูบ้างตอนนี้
นะ
อ๋อค่ะก็หลังจากที่จบคอนเสิร์ตใหญ่ไปนะคะมุกก็มีซิงเกิลปล่อยออกมาเพลงชีวิตที่ไม่มีเธอค่ะประกอบละครเรื่องอนิธิตาละครก็เพิ่งจบไปได้ไม่นานนี้
ครับ
ครับผม
ครับแล้วอาเมนล่ะครับ
ครับผมเองเดี๋ยวเดือนหน้านะครับผมจะมีลงปกนิตยสารนะครับก็อยากจะฝากติดตามด้วยครับเดือนพฤศจิกายนครับผม
ไอ้เนี่ย
ครับ
ก็
เล่มไหน
ค่ะ
ทุ่มทุนมากครับทั้งฟิตเนสทั้งคุมอาหารก็อยากจะให้รอติดตามชมนะครับไม่ผิดหวังแน่นอน
มากมากดี
รับรองว่าหุ่นแซ่บเลยทีเดียว
ใช่ครับผม
ยังไงน้องบิวเป็นอะไรครับ
น้องบิวครับ
หนูก็มีซีรีส์ค่ะซีรีส์เพื่อนเฮียโรงเรียนหลอนค่ะ
นะ
แล้วก็นิตยสารของกินนะคะ ไม่ใช่
จะ on air เมื่อไหร่ครับ
on air นะคะที่ช่อง GMM Channel ค่ะเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ
อ่า
ครับผม
นะครับ
และที่ขาดไม่ได้เลยครับก็อยากเชิญชวนคนมีฝันครับเข้ามา
ตามนะคะ
ครับ
ตามเอ็ดกันเยอะๆนะครับก็
ครับ
วันที่1 วันที่2และวันที่8นะครับคุณสมบัติก็ง่ายๆเลย
ค่ะ
ครับ
ครับตั้งแต่ผู้หญิงผู้ชายหรือว่าเพศที่3ก็ได้เพศที่4 ก็ได้ได้ทุกเพศทุก
ไป อ่ะ
ได้ทุกเพศทุกวัยครับ
วัยเลยครับ ใช่ครับตั้งแต่อายุ15ถึง 28 ปีครับ
ถึง 28
ครับผม
แล้วก็ คนไหนที่อายุยังไม่ถึง 20 ปีหรือว่าอยู่ในห่วง15ถึง20ปีก็ต้อง
ถึง 10 ได้รับการยินยอมจากผู้ปกครองค่ะพร้อมทั้งการเซ็น
ได้ต้องมีลายเซ็นจากผู้ปกครองก่อนใช่
ต้องมีสัญชาติไทยด้วยนะฮะ
ใช่ครับเดี๋ยวนี้ครับ
อ๋อสัญชาติไม่เกี่ยวนะครับตอนนี้
เดี๋ยวนี้ครับตอนนี้พูดไทยชัด
เขียนไทยได้
ร้องเพลงไทยชัดเขียนไทยได้แค่นั้นเองครับก็สามารถ
อ่าใช่
ใช่ครับ
สมัครได้เลยครับที่สำคัญครับหลักฐานครับ
นะเพราะว่ามีหลายๆคนอย่างที่เราเคยเห็นคริสใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่ค่ะ
ได้ครับ
อ่า
ใช่ค่ะ
ต้องครับใช่
คือต้องบอกว่าไม่ต้องเป็นสัญชาติไทยก็ได้ขอให้พูดรู้เรื่องคุยรู้เรื่องอ่านภาษาไทยอย่างชัดเจนแค่นั้นมาสมัครได้เลยครับ
ถูกต้อง นะครับคือสามารถร้องเพลงได้รู้เรื่องอ่ะฟังรู้เรื่องโอเค
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เลย
พี่คริสเนี่ยค่ะพี่คริสก็เป็นคนออสเตรเลีย
ออสเตรเลียครับ
ครับออสเตรเลียครับออสเตรเลีย
ใช่
ออสเตรเลียครับ
ครับผม
ครับผม
ก็ หลักฐานสำคัญก็ไม่มีอะไรมากครับหลักฐาน
ครับ
ก็
ก็หลักฐานทั่วไป
บัตร ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ใช่
ที่สามารถยืนยันตัวตนได้และพาสปอร์ต
สำเนาบัตรประชาชน นะฮะ
ทะเบียนบ้านใช่ค่ะ
ครับอะไรประมาณนี้นะฮะ
ที่สำคัญที่สุดครับ
รูปถ่ายนะคะขนาดที่คุณเห็นหน้าชัดเจนจำนวน2ใบครึ่ง
ใช่
ครับ
ตัวแล้วก็แบบเต็มตัวค่ะ
ใช่
อันนี้อยากให้แบบว่าอยากให้เตรียมมาเลยนะเพราะว่าผมเห็นหลายคนแล้วมาปุ๊บไม่ได้เตรียมมาก็ต้องไปนี่อีกก็อยากจะฝากไว้ด้วยนะครับ
ใช่ ถ่าย
ต้องวิ่งไปถ่ายรูปข้างๆตึกแกรมมี่นะฮะ
เพราะว่าคนเยอะแล้วจะวุ่นวายมาก
ใช่คนเยอะจะวุ่นวายครับ
<laughs> นะครับอ่ะรูปถ่ายเป็นรูปถ่ายหน้าตรงนะครับเดี๋ยวบางคนถ่ายรูปที่แบบกำลังถ่ายมาเข้าห้องน้ำ
ไม่ใช่
อ๋อ <laughs> แบบนั้นแย่เลยนะฮะ
รูปเซลฟี่ไม่ได้
รูป
ไม่ได้นะครับ
ไม่ได้
รูปเซลฟี่ไม่ได้นะครับรูปเซลฟี่มันจะเห็นแบบไม่ถึงครึ่งตัวไงเห็นแต่หน้าไง
อ่า ขอเห็นหน้าชัดเจน
ครับ
ใช่
ทุกอนูขุมขนครับไม่ต้องถ่ายข้างหลังมานะ
ครับผม
แล้วบางทีเซลฟี่มานี่หลอกลวงมาอะไรอย่างนี้ด้วยนะฮะ
ไม่เห็นครับ
ครับ ก็ถ้าใครที่ผิดหวังจากภาคกลางก็สามารถไปภาคอื่นๆได้ครับ
ครับ
ใช่ครับ
ก็มีภาคใต้ภาคเหนือภาคอีสานต่อมาเรื่อยๆครับ
ครับหลายคนก็บอกว่านะฮะบางทีแบบว่าเออไปภาคนี้เราไม่ได้แล้วจำกัดสิทธิ์หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็มีหลายๆเดอะสตาร์ที่ผ่านเข้ารอบนะบางทีตกรอบจากภาคนี้ก็ไปเข้ารอบภาคอื่นได้
ใช่
ใช่ครับ
ใช่ครับก็
นะครับ
ตกรอบภาคกลางไม่ได้ไปภาคใต้ภาคใต้ไม่ได้ไปเหนือต่อเหนือไม่ได้ไปอีสานต่อก็ได้
ใช่
นะครับ
ถ้าอีสานไม่ได้
รอภาคหน้าเลยครับ
ภาคอีสานไม่ได้ก็ปีหน้า
ปีหน้าครับ
คุณจะค้นพบว่าเงินหมดไปกับตั๋วเครื่องบิน
<laughs> นะฮะ อ่ะครับพูดถึงการเตรียมตัวหน่อยดีกว่าไหนๆเราถือว่าเป็นรุ่นพี่เนาะ
ครับผม
แนะนำรุ่นน้องๆหรือว่าคนที่จะมาสมัครหน่อยดีกว่าครับว่าควรจะเตรียมตัวอย่างไรกันบ้างฮะ
ค่ะก็เตรียมฝึกร้องฝึกเต้นฝึกเกี่ยวกับการพูดอะไรก็ได้ค่ะบุคลิกภาพแต่จริงๆคือให้ทำเป็นเหมือนตัวตนของเราดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็หาเพลงที่มันใช่กับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มาเหมือนแบบมาสมัครอะไรอย่างนี้เพราะว่าเราก็คือมันเป็นความฝันของเราเราก็ทำให้ดีที่สุด
ครับ อ่า
ครับ
ค่ะ
ครับผมว่านะครับสำคัญที่สุดคือเป็นตัวของตัวเองไม่ต้องคิดเลยว่าเราอยากจะเป็นเหมือนใครหรือว่าร้องแบบใครคือให้คนพวกนั้นเป็นไอดอลเราแต่ว่าพอมาถึงโอกาสของเราโอกาสฝันของเราเนี่ยเป็นตัวเองให้มากที่สุดแล้วเสน่ห์จะออกมาครับ
อ่า
อ๋อคือถ้ามาเจอพี่ไม้ตัวแล้วก็แบบว่าต้มอาหารกินอะไรอย่างเงี้ย
ต้มอาหารกินได้แล้วไม่ใช่ครับนั่นก็คือ
บอกตัวเอง
ร้องเพลงร้องเพลง แหม
แล้วก็เตรียมตัวเตรียมใจครับแค่นั้นเองครับ
นะครับเตรียมตัวเตรียมใจ
ฟังดูนะ
อืมไปให้พร้อม
ไม่ก็เตรียมใจสบายสบายครับ
สบายสบายค่ะไม่ต้องไปเครียด
อย่ากดดันตัวเองเพราะว่า
ใช่ จะไม่เป็นผม
การกดดันตัวเองจะทำให้ตัวของตัวเองหายไป
ใช่ไม่มีอะไรค่ะเข้า
ใช่
นะครับ
มาคุณก็คนเดียวตลอดเวลา
โอ้
เรียกว่ายัง
กดดันก่อนกดดันก่อน
ใช่จริงๆจริงๆในบรรยากาศในห้องออดิชั่นสนุกมาก
ใช่
ใช
ใช่ครับคือเราอยากทำอะไรทำเลยอยาก
่
ใช่
ร้องอยากเต้นอยากหัวเราะอยากฮาอะไรได้หมดเลยครับ
ใช่
ใช่ครับ
ที่ออกมาเป็นตัวตนของเรานั่นแหละครับ
อ่ะโอเคนะครับอ่ะสุดท้ายครับให้ฝากหน่อยดีกว่าครับเห็นว่ามีเกมจะมาเล่นด้วยใช่ไหมฮะวันนี้
ครับผม
ยินดีสุดๆค่ะ
ครับในเมื่อชงมาอย่างนี้อย่างที่น้องบิวพูดไปครับเราแจกเสื้อเดอะสตาร์2ตัว
ใช่
ครับ
ใช่
2รางวัลนั่นเองนะครับก็คำถามง่ายๆเลยครับเราจะมีภาคกลางภาคใต้ภาคเหนือและภาคอีสานนะครับแล้วก็ส่วนภาคกลางจะรับสมัคร3วันนะครับที่ศูนย์การค้าเอสพลานาดรัชดาภิเษกกรุงเทพมหานครนี้นะครับก็
ครับ ครับ
จะมี3วันครับวันที่1วันที่2และอีกวันหนึ่งคือวันที่เท่าไหร่ครับ
นะครับ มีช้อยไหมมีช้อยมีช้อยให้เลือกไหม
ง่าย 3 วันวันที่1 วันที่ 2เองเฮ้ยบอกทำไม
ผลฟังไม่ทันไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
อะไร
วันที่1วันที่2และวันที่เท่าไหร่อีก1วันแค่นั้นเองครับ
ครับ
อ่า
ง่ายๆเลย
อ่ะนะฮะก็ส่งคำตอบกันมาได้นะครับ
ครับ มาได้ในรายการเลยครับ
นะครับโอเคแล้วก็เดี๋ยวมี2รางวัลใช่ไหมฮะ
ครับผมเสื้อเดอะสตาร์11เป็นเสื้อรุ่น
ใช่ครับ
ค่ะ
นั่นเอง
นะครับเป็น Limited Edition เลย
limited
ใช่ค่ะคนเราก็ใส่อยู่ใช่เพราะว่าพอเดอะสตาร์11ก็จะมีเสื้อเดอะสตาร์12 แทน
พวกเราใส่อยู่ 2 ใช่
ใช่ครับ
ใช่ครับ
<laughs> นะฮะอ่ะโอเคนะครับก็ยังไงส่งคำตอบมาได้ด้วยเดี๋ยวยังไงสารงานต่อให้นะฮะสุดท้ายให้ฝากหน่อยดีกว่าครับว่าสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ไหนบ้างครับเกี่ยวกับการรับสมัครแล้วก็ ติดตามผลงานของนะฮะทุกคนได้ที่ไหนยังไงบ้างครับ
เพิ่มเติมก็ ใครที่ดูช่องวันอยู่แล้วก็จะรับรู้ข่าวสารอยู่แล้วนะครับแล้วก็ทาง
ครับ
The Star
thestar.gmmember.com นะครับแล้วก็ที่
www 1hd.net ค่ะ
www.1sd.net นะครับแล้วก็ที่ facebook/exactmusic.com
ค่ะ
ใช่
แล้วก็ที่ Instagram exactmusic ครับผม
แล้วจริงๆช่องวันเองเนี่ยเดอะสตาร์11ก็ on air ที่
ใช่ครับอยากจะฝากนะครับว่า on air ที่ช่องวันแล้วไม่ใช่ช่องบนนายแล้วนะครับผมฝาก
ครับผมแล้ว
ครับ
ไว้ด้วยครับ
ก็ละครทอฝันกับมาวินครับ
อ่าฮะ
ที่ช่องวันเหมือนกันครับผม
ครับ
อ่า
ครับ
เจ้มจนเหมือนเดิมนะฮะ
ครับผม
อ่ะโอเคนะครับวันนี้ขอบคุณด้วยนะฮะ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ ว่างๆมาเจอกันได้นะครับที่ชลบุรีนะฮะ
ครับ
ผมว่าจะไม่ไปเที่ยวนะฮะที่ชลบุรีครับ
โอเค มาเลยครับมาเลย
ได้ครับ
โอเคครับวันนี้ขอบคุณครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
อ่ะ